ป๊าดโธ่พ่อแม่พี่น้อง มาหน่วยใหญ่แท้บัดนี้ครับ บ่ได้เข้ามาเป็นอาทิตย์เนาะครับเนาะ เบิ่งฟักครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกคนนะครับเนาะก็จะเข้ามา เบิ่ง แปลงฟัก สายพันธุ์ใหญ่นะครับเนาะกับ บ่าวเล็กเขยภูไทนะครับเด้อ ก็จะมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งสายพันธุ์ขาวใหญ่นี่นะครับเนาะที่ เป็นแปลงจะว่าเป็นแปลงทดลองปลูกเลยก็ว่าได้นะครับ ปลูกแบบธรรมชาตินะครับเด้อ แบบบ่ได้ใช้ สารเคมี ซอยนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะออกมาถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับเนาะ จะมีอยู่สองสายพันธุ์เด้อครับ ที่บ่าวเล็กได้ ทดลองปลูกไว้นะครับเนาะจะมีสายพันธุ์สีเขียวแล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับเนาะขนาดของลูกเขาก็จะ บ่ส่ำกันนะครับเด้อ เพราะว่าเป็นแปลงที่ว่า ต้องการความรู้ให้กับตัวเองนะครับเนาะก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่ต้องการอยากจะปลูกฟักสายพันธุ์ใหญ่นะครับเด้อ ก็จะประมาณนี้ครับเขาจะออกมาแบบนี้นะครับเด้อ ที่ผมได้ปลูกไว้ผมได้ทดลองปลูก ใส่กับ กระถาง ยางล้อรถยนต์นะครับ จะมีอยู่4ต้นนะครับเพื่อนๆครับ4ต้นที่ผมได้ปลูกไว้นะครับเนาะ เพราะว่าระบบ รากหากินของเขานี่ก็ จะดีมากๆเลยครับนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ครับ นี่ครับ เขาออกมาแบบ สมบูรณ์นะครับเนาะ ก็จะขึ้นมาเรื่อยครับนี่ครับก็จะออกมาเรื่อยครับนี่ครับ นี่ก็จะเริ่มออกตาตุ่มหากออกมาอีกแล้วครับนี่ครับด้านบนนี่ครับ เพราะว่าลำต้นของเขานี่ก็แก่แล้วนะครับเนาะแก่แต่ว่า เขาจะมีความเขียว แล้วก็สมบูรณ์นะครับเด้อ ส่วนกระถางตัวนี้ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะเอา ไปเป็นแบบหรือว่าเอาไปเป็นแม่แบบที่อยากจะทำ แบบนี้นะครับเนาะก็จะให้เพื่อนๆทุกคนเปิดโล่งอยู่ด้านใต้นะครับเด้อ เปิดโล่งด้านใต้ครับบ่ต้องเฮ็ดแบบ ตันนะครับเนาะเพราะว่าระบบรากเขา ค่อนข้างที่จะไปได้ไกลมากๆเลยครับ หากินได้ไกลนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งระบบรากของเขาเลยครับเด้อ ว่าเขาออกมาหากินแบบใดนะครับเนาะ ส่วนด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นพวกดินที่ ได้เอา จุลินทรีย์ รสลาดนะครับเนาะเขาก็จะมีความสมบูรณ์ครับนี่ครับ มีความนุ่มความซุยของดินนะครับเนาะเพราะว่านี่ก็จะเป็นไส้เดือนนะครับเด้อ มาซอยแบบคล้ายๆก็ว่า พรวนดินให้ไปในโตนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปเบิ่งรากกันครับระบบรากเขาหากินได้ไกลมากๆเลยนะครับเด้อ นี่ครับเขาจะเลื่อยออกมาด้านนอกนี่ครับ นี่ครับ ออกมานี่ครับนี่ขาวๆนี่ครับเห็นมั้ยนี่ นี่ครับ นี่ครับเป็นขาวๆนี่นะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับเขาสามารถออกมาหอดพี่ครับนี่แมนเบิดครับนี่น้ำหนาดินนี่ครับนี่ขาวๆนี่ครับ นี่ด้านนี้ก็คือกันครับนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ขาวๆเขาหากินตามหนาดินนะครับ หาสารอาหารนะครับเนาะ ส่วนนี้ก็ออกมาอยู่เต็มเลยครับนี่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ขาวๆนี่ครับแมนเบิดครับ จากไกลๆนะครับเนาะจาก ด้านนู้นนะครับ ส่วนผลของฝัก ที่ผมได้เฮ็ดเป็นแปลงทดลองนะครับเนาะ ก็จะทดลอง นี่แหละครับ ทดลองถือว่าทดลองได้ผลผลิต ถือว่า 100% บ่ก็บ่ถือว่าเต็มร้อยปานใดนะครับเนาะเพียงแต่ว่า ขนาดของผลของเขานี่ก็จะ ออกมาแบบคล้ายๆกับว่า บิดเบี้ยวนะครับบ่ถือว่าสวยงามปานใดแต่ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จของการทดลองปลูกนะครับเด้อ นี่ก็จะหน่วยหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ ยาวลงมาฮอดพี่ครับนี่ เพราะว่าเครือนี่เขาติดอยู่2ลูกนะครับเพื่อนๆ ผมได้ตัดออกไปลูกหนึ่งครับ เป็นหยังคือตัดออกไปลูกหนึ่งเพราะว่าที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ ที่ผมสังเกตเบิ่ง ที่คลุกคลีอยู่กับฝักนี่ก็ นิสัยของฝักสายพันธุ์ใหญ่ สายพันธุ์ใหญ่นี่ก็นิสัยของเขาก็จะคล้ายๆกันกับไอ้ บักอื้อ อันเดียวกันไม่มีผิดเลยนะครับเด้อ กับบักอื้อเขาจะให้ผลแค่ลูกเดียวครับเพราะว่าฝักสายพันธุ์ใหญ่ๆนี่อันที่จริง มันก็ออกมาดกนะครับเด้อเครือหนึ่งหั่นหรือว่าต้นหนึ่งสามารถออกมาได้ถึง7ลูกนะครับเนาะเพราะว่าผมได้นับไว้นะครับเด้อ ผมได้นับไว้นะครับได้ออกมาอยู่7ลูกนะครับเนาะ นอกจากนั้นก็จะ ตัดถิ่มเบิดครับเพื่อนๆผมจะตัดถิ่มเบิดนะครับเด้อตัด เหลือไว้แค่ลูกเดียวครับเพราะว่าถึงจะเอา ไว้หลายเขาก็จะร่วงถิ่มสลัดลูกถิ่มเหลือแค่ลูกเดียวครับ คือจังเช่นลูกนี้ครับนี่เครือนี้นะครับนั่นเครือใหญ่นี่ครับนี่ มาอยู่4ลูกครับนี่มาตามขอไล่ๆกันมาเลยนะครับเนาะ แต่ก็เหลือแค่ลูกเดียวนี่แหละครับลูกใหญ่ลูกเดียว ก็จะเลี้ยงแค่ลูกเดียวนะครับเด้อเพื่อนๆเลี้ยงลูกเดียว นิสัยอันเดียวกันกับฟักทองเลยนะครับ แต่ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการ ที่ว่าจะให้เขาติดเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใด ถ้าเขาออกดอกเห็นผลออกมาแล้วนะครับเด้อ ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคน ผสมเอาเด้อครับ เอาเกสรตัวผู้ออกมาผสมเอาเด้อเพื่อนๆเสียดายผมบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆทุกคนเบิ่งนะครับเนาะ ต้องผสมนะครับสายพันธุ์นี้ครับสายพันธุ์ใหญ่ครับ บ่ผสมคือว่าบ่ติดนะครับเด้อ สีเขียวนี่ก็คือกัน นี่ครับสีเขียวนี่ก็คือกันนะครับเด้อนี่ครับนี่ สันบ่ผสมก็จะบ่ติดนะครับเด้อ บ่ติดเลยล่ะครับ 100% เฮ็ดจั่งใดก็บ่ติดนะครับเด้อสันบ่ผสมมันบ่คือไอ้ ฟักหน่วยน้อยๆนะครับเนาะหน่วยน้อยๆแบบนั้นบ่ต้องผสมครับแต่ว่าสายพันธุ์นี้ผสมเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับ ไม่ผสมไม่ติดนะครับเนาะ ก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ที่นึกอยากจะปลูกฟักสายพันธุ์ใหญ่ แบบนี้นะครับเนาะไว้ถ้าเบิ่งหรือว่า ปลูกไว้ถ้าเพื่อเอาเม็ดพันธุ์นะครับเนาะแต่ว่าสำหรับผมก็จะเอาเมล็ดพันธุ์นะครับเด้อ ปลูกเน้นเม็ดพันธุ์อย่างเดียวครับ มันนำเข้ามาจากประเทศนอกนะครับเด้อนี่ครับ เอามาปลูกสามารถปลูกอยู่ในไทยเฮาได้นะครับเนาะโดยที่บ่ต้องควบคุมสารใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะ เป็นหยังคือว่าบ่ได้ควบคุมสารนะครับเนาะให้สังเกตอยู่ที่ใบครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ใบนะครับผมบ่ได้ใส่สารเคมีหรือว่าสาร กำจัดแมลงนะครับเนาะก็จะเห็นเป็นใบเป็นหูนะครับเด้อ เป็นร่องรอยของการกินนะครับเนาะปกติก็จะฉีดสารเคมีนะครับนี่ผมบ่ได้ใส่นะครับ ผมใส่แบบ ธรรมชาตินะครับเด้อ แต่ก็จุลินทรีย์บำรุง โคนหรือว่า บำรุงระบบทางเดินอาหารของเขานี่ก็จะ สามารถลดได้นะครับ ทุก7วันหรือว่าจะเอา3มื้อลดทีหนึ่งก็ไม่เป็นอะไรนะครับเด้อนี่ครับ ที่ผมได้เฮ็ดไว้นะครับเนาะ ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับเพื่อนๆ ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่ อยาก จะปลูกแบบ บ่ใส่สารเคมีเลย นะครับ นี่ครับจะให้เบิ่งกันอีกรอบครับนี่ ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับนะปกติเขาก็จะใหญ่กว่านี้นะครับเด้อ จะใหญ่กว่านี้ครับสายพันธุ์สีขาวนี่จะเป็นฟักหอมขาว ยักษ์นะครับเด้อนี่ครับ ถือว่าสำเร็จเด้อครับเพื่อนๆ ส่วนหน่วยนี้ก็จะเอาเป็น แม่พันธุ์นะครับเนาะผมจะปล่อยให้เขาแก่ครับ ต้องการแค่เมล็ดพันธุ์อย่างเดียวนะครับเนาะ ส่วนลูกอื่นๆก็จะเอาไปแบ่งปัน นี่นะครับ ลูกอื่นๆก็จะเอาไปแบ่งปันนะครับเด้อแบ่งปันเพื่อนบ้านเพิ่นนะครับ ส่วนหน่วยน้อยๆนี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับเนาะก็จะเป็นสายพันธุ์อันเดียวกันกับไอ้ ฝักขาวใหญ่ๆเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันออกมานี่เขาถือว่ามันบ่สมบูรณ์นะครับถ้าเกิดว่าเขาสมบูรณ์ เขาก็จะใหญ่ยาวแบบนั้นนะครับนี่ แบบหน่วยใหญ่นะครับเนาะ เป็นแปลงหาความรู้ให้กับ ตัวเองนะครับเนาะเพราะว่าเครือนี้เขาจะมาอยู่3ลูกนะครับ เขาออกมาแบบสั้นๆนะครับเนาะผมก็บ่ได้รู้ เกี่ยวกับฝักสายพันธุ์นี้มากมายนะครับเนาะเพียงแต่ว่าเป็นแปลงหาความรู้ให้กับตัวเองนะครับเนาะ เพียงแต่ว่าเขาออกมา ผมก็ย้านผมบ่ได้เม็ดพันธุ์เนาะครับเนาะ ก็เลยรีบผสมเอาครับ เขาออกมาแบบสั้นป้อมนะครับเด้อก็เลยผสมเอาเขาก็เลยติดออกมาแบบนี้ครับ ปกติอัน ขนาดลูกของเขานี่ก็ถ้าเกิดว่าเขาออกมาทรงยาว ช่วงแรกๆนะครับเด้อ ออกมารูปร่างลักษณะยาวๆมาเลยมาพร้อมดอกนะครับไอ้นั่นถือว่าจะได้ลูกใหญ่ๆแบบนั้นนะครับเด้อ ให้ผสมเอาเลยครับ ถ้าเกิดออกมาลูกป้อมๆบ่ยาวสั้นๆส่ำโป้มือเฮานี่ก็ อันนั้นก็บ่ต้องผสมเอาเด้อครับรอ เอาลูกยาวๆเด้อครับเด้อค่อยผสมเอาครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับมาแบ่งปันความรู้ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เอาไปปรับปรุงใช้นะครับเนาะเพื่อคลิปนี้เป็นประโยชน์กับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับส่วนคลิปนี้บ่าวเล็กเขยภูไทก็ขอ สวัสดีครับผม